ทานยารักษาริดสีดวงไม่ต่อเนื่องหรือหยุดยาเองจะส่งผลต่อการรักษาอย่างไรได้บ้าง การทานยาไม่ต่อเนื่องหรือหยุดยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพในการรักษา และอาจทำให้เกิดปัญหาภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ตามมาได้ดังนี้ค่ะ 1. ภาวะริดสีดวงกลับมาเป็นซ้ำได้และรุนแรงขึ้น จากเนื้อเยื่อบริเวณนั้นยังไม่ได้รับการรักษาโดยสมบูรณ์ทำให้อาการปวดบวมอักเสบตรงนั้นกลับมาเป็นได้อีก 2. บาดแผลภายในริดสีดวงหายช้าทำให้มีโอกาสในการติดเชื้อหรือเกิดภาวะเลือดออกได้ง่ายขึ้น 3. ริดสีดวงมีการลุกลามหรือขยายขนาดที่ใหญ่ขึ้น จนต้องได้รับการรักษาโดยวิธีการผ่าตัดหรือหัตถการอื่นๆ ที่ยุ่งยากกว่าเดิม 4. การดื้อยาหรือการตอบสนองต่อยาน้อยลง เนื่องจากเชื้อโรคในริดสีดวงมีพัฒนาการ เมื่อไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และครบตามกำหนด 5. เสียเวลาและเพิ่มค่าใช้จ่ายในการรักษาเพิ่มขึ้น เพราะต้องกลับไปพบแพทย์บ่อยครั้ง เพื่อประเมินอาการใหม่ และมีการปรับขนาดของยาหรือเปลี่ยนยา ในบางกรณีอาจมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงขึ้นได้ เช่นการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือลำไส้อุดตันจากริดสีดวงที่มีขนาดใหญ่ หรือผิวหนังตายจากการขาดเลือดที่ไปเลี้ยงเป็นเวลานาน เพื่อป้องกันผลเสียที่เกิดขึ้นดังกล่าว ผู้ป่วยควรทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ไม่ควรปรับขนาดยาเองหรือหยุดยา หากมีข้อสงสัยหรือผลข้างเคียงจากยา ให้รีบกลับไปปรึกษาแพทย์ ไม่ควรหยุดยาหรือซื้อยามาทานเองโดยเด็ดขาด นอกจากนั้นควรปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้อาการริดสีดวงกำเริบซ้ำขึ้นได้ เช่นการรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ดื่มน้ำตามมากๆ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ และระวังไม่ให้เกิดอาการท้องผูก หรือเบ่งถ่ายแรงๆเป็นต้นนะคะ